โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง ReFirstN นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ Nightbot นะครับผม แล้วก็เป็น Nightbot ที่แบบขึ้นใน stream ผมนั่นแหละ โอเค ขั้นตอนแรกก็ให้เราเข้า Google Chrome ครับ เพราะว่าทุกคนมี Google Chrome อยู่แล้วนะ ก็ให้พิมพ์ไปว่า night night แล้วก็ Nightbot นะครับผม พิมพ์ไปเลยเดี๋ยวนี้ Nightbot พิมพ์ไปค้นหาไป ก็อันแรกเลยนะครับ nightbot.tv กดเข้าไปครับผม โอเคครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ให้เรากดสีน้ำเงินนะครับ sign up นะครับผม กดไป โอเค เมื่อกี้มันก็จะมีให้เลือกเป็นแบบ YouTube Twitch อะไรนะ ก็เลือกเป็น YouTube ของเราเลยนะครับผม แล้วก็กดขวาข้างบนนะ เป็นรูปขีด3ขีดนี่นะครับผม กดไป เอ้ยซ้ายบน กดขีด3ขีดนะครับผม แล้วก็ไปที่อะไรวะ นี่กดตัวนี้ก่อนนะครับ ไอ Part Channel เนี่ย ตัวนี้ก่อน ไอปุ่มแดงๆเนี่ยครับผม Part Channel กดไปปุ๊บ แล้วกด ที่จริงมันจะขึ้นมา Join Channel นะครับผม ของผมมาขึ้น Part Channel เพราะนี่ แล้วก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้มาเลยนะครับผม ก๊อปลิงก์ตัวนี้มา นี่ตัวนี้เลย ก็คัดลอกมาครับผม แล้วก็ให้เราทำการเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดไอ stream ของเรานะครับผม แล้วก็กดที่ตรงช่องแชทนี้ครับ เป็นเครื่องหมายฟันเฟืองนะครับผม กดไป แล้วกดตั้งค่าชุมชนตัวสีน้ำเงินครับผม โอเค พอกดโอเค รอแป๊บนึงนะครับผม นี่ก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการกดตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย วาง URL ช่องผู้ใช้งาน เพื่อเริ่มเป็นผู้ดูแลครับผม กดไปที่ตัวนี้ แตะไปที่ตัวนี้เลยก็วางตัวนี้ไปครับผม โอเค กดไป มันก็จะขึ้นเป็น Nightbot ให้นะครับผม ก็ Nightbot ผมวางไปแล้วเนาะ ก็เสร็จตัวนี้นะครับ แล้วก็กด โอเค กดบันทึกขวาล่างนะครับผม กดบันทึกไป โอเค ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผม ให้เรากลับไปที่หน้า Nightbot เหมือนเดิมครับ หน้าเดิมเลย พอเราเพิ่ม Nightbot เป็นแอดมินของช่องเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรากลับมาหน้าเดิม แล้วก็ โอ้ เน็ตบ้านนี้ไม่ไหวจริงๆ โอเค กดขีด3ขีดซ้ายบนครับผม แล้วก็กดไปที่อันที่2ครับผม กด อันนี้ก่อนนะ อันสุดท้ายเนี่ย defense default อะไรเนี่ยครับผม แล้วก็ปรับให้เป็น disable ให้หมดเลยนะผม โอเค ก็ปรับเป็นแบบนี้ให้หมดเลยนะ โอเค แล้วก็อะไรอีกนะ แป๊บนึงผมขอหาก่อน มันน่าจะมีอีกอันนึงที่ให้ปรับ โอ้ กดผิด โอเค ก็ปรับเป็นนั้นเสร็จแล้วก็ โอเค เดี๋ยวอันนี้นะ น่าจะอันนี้แล้วก็ ผมลืมปรับปิดตัวนี้นะครับผม โอเค แล้วก็ให้เรากดไปที่อันเดิมครับ อันที่2 กด custom เลยครับผม แล้วก็กด add command ข้างบนเลยครับผม แล้วก็ใส่คำที่จะ อันนี้เป็นคำที่แบบให้พิมพ์นะ สมมติเหมือนกับตัวเนี้ยเนี่ยที่ผมให้พิมพ์แบบเป็นคำว่าบอทแล้วมันก็จะพูดว่าเรียกทำ ไรนะ เรียกทำไร โอเค กดไป แล้วทีนี้ผมก็จะใส่เป็นคำว่า โอ้โห เสียงรถหมูนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็เป็นคำตอบนะ ก็ตอบว่า ไอ้ หมู แม่งคอดำ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็อันนี้ก็เป็นให้แบบคนที่สามารถพิมพ์ได้นะผม ก็เปลี่ยนเป็น everyone นะครับผม ไม่รู้อ่านผิดไหม ก็ทุกคนนะ โอเค ก็อันนี้เป็น cooldown นะครับผม ก็ พิมพ์ติดต่อกันได้ไหม หรือว่า cooldown กี่วิ ก็ปรับต่ำสุดเป็น 5 วิเลยครับผม แล้วกด submit เลยครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นบอทแบบให้เราพิมพ์แล้วบอทก็จะตอบนะ ก็จะขึ้นตรงนี้เลย ต่อไปครับเป็นตัวรูปเวลานี่นะครับผม ทางซ้ายเนี่ยอันที่อะไรวะ 2 4 6 อันที่ 8 ครับผม กดไป โอเคครับผม แล้วก็ให้เรากด add ไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นให้บอทฝัดนะ ทุกๆกี่นาทีนะครับผม ก็อันนี้เป็น name แล้วกัน เขียนว่าหมูแล้วกัน หมู ไอ้เหี้ยหมู <laughs> แล้วก็คำที่จะให้บอทฝัดนะครับผม ถ้าไม่ เอาผมมาเป็นกัน ถ้าไม่ กดซับ ระวัง พี่หมูคอดำจะ ไป หลอกหลอนเนี่ย อะไรประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็นี่เป็นเวลานะครับ ที่จะให้แบบทุกกี่นาทีบอทจะฝัดนะ ผมก็เป็น ทุก 15 นาทีแล้วกันให้บอทฝัดนะ อันนี้ก็เป็นแบบ ต้องพิมพ์กี่ข้อความก่อนบอทถึงจะ ฝัดได้นะครับผมก็ 2 ข้อความแล้วกันถึงให้บอทฝัดได้ โอเค โอเค แล้วก็กด submit ไปเลยครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ไปลองกันได้เลยเนาะสำหรับวิธีนี้นะครับผม ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมนะครับ แล้วคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย